สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นองค์ประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมประชุม ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ก่อนเริ่มประชุมคณะกรรมการมหาเถรสมาคมชุดใหม่ สิบเก้า รูป ซึ่งได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง ได้ร่วมถ่ายภาพ และรับพระบัญชาแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคมจากเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และภายหลังการประชุมนายสิทธาบุญหงษ์ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำแถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจโดยกล่าวว่า ที่ประชุมเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี และแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัด มหาเถรสมาคมเห็นชอบวัดไทยทั่วโลก จัดสวดมนต์เนื่องในวันปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบแต่งตั้งประธานกรรมการกองทุนวัดช่วยวัด และเห็นชอบการปรับปรุงประธานและคณะกรรมการฝ่ายต่างๆของมหาเถรสมาคม หก ด้านที่ประชุมพิจารณาเสนอพระภิกษุสองรูปเป็นคณะกรรมการสภาการศึกษา นอกจากนี้ยังอนุมัติการขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมใน ห้า จังหวัด ตลอดจนกำหนดวันจัดเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
กรรมการมหาเถรสมาคม มีผู้เข้าร่วมประชุม จำนวน สิบเก้า พระองค์รูปนะครับ โดยมีระเบียบวาระการประชุมที่จะแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนดังนี้ครับ เป็นเรื่องนอกระเบียบวาระและเรื่องแจ้งเพื่อทราบจำนวนทั้งสิ้น หก เรื่อง ซึ่งที่ประชุมได้โปรดพิจารณาเห็นชอบดังต่อไปนี้ครับ เรื่องที่หนึ่ง เป็นเรื่องโครงการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้วัดทุกวัดทั้งในราชอาณาจักร และในต่างประเทศ จัดให้มีการสมาทานศีล ทั้ง มีการฟังพระธรรมเทศนา สวดมนต์ และเจริญจิตภาวนาตามความเหมาะสม นอกจากนี้ยังให้วัดทุกวัดเชิญชวนพุทธศาสนิกชน พร้อมครอบครัว ร่วมกันลดละเลิกอบายมุขสิ่งเสพติด และร่วมกันทำกิจกรรมอันเป็นมงคล แทนการละเล่น หรือรื่นเริงอย่างอื่นนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการเสนอ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นประธานกรรมการกองทุนวัดช่วยวัด แทนพระวิสุทธิวงศาจารย์ประธานองค์เดิมที่ถึงแก่มรณภาพ พร้อมกันนี้ก็ได้เสนอพระพรหมบัณฑิตเป็นรองประธานกรรมการกองทุนวัดช่วยวัดด้วยเช่นกันครับ เรื่องที่สามเป็นเรื่องของการยกย่องเชิดชูให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคจำนวนห้ารูปดังต่อไปนี้นะครับ พระพรหมเวทีเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบห้า พระพุทธิมงคลและพระราชวิสุทธาจารย์เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่ พระเทพสิทธิโสพลเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด และพระราชไพศาลมุนีและพระมุนีสารโสพลเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบหก เรื่องที่สี่ครับเป็นการเสนอแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจำนวนหกรูป สี่จังหวัดครับ หนึ่ง พระครูสถิตธรรมคุณเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดยโสธรธรรมยุต สอง พระพุทธิสารเมธีและพระครูสุเมธมงคลยานเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชธรรมยุต สาม พระครูปริยัติวราธรและพระครูโสพลพิพัฒนาพรเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีธรรมยุตและพระครูญาณทิติคุณเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรธรรมยุตครับ ห้า วันนี้มีการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดจำนวนหนึ่งจังหวัดหนึ่งรูปนะครับ พระปิฎกโกศลวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวก เป็นเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีครับ และเรื่องที่หกก็คือเป็นเรื่องของการแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดจำนวนหกรูปครับ พระอุดมธีรคุณเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุต พระครูศรีรัตนาภิวัฒน์เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี พระศรีปริยัติเมธีเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระชยานันทมุนีเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดน่าน พระภาวนาโกศลเถระเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พระมหาสมศักดิ์ปรมาภินันทีเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช และพระครูนันทธรรมวุฒิเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดปัตตานียะลาธรรมยุตครับ
ก็ได้มีการเสนอนะครับแต่งตั้งพระสังฆาธิการนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทนะครับก็คือท่านพระครูวิสิทธิ์ พระครูวิสิทธชัยคุณนะครับผมเจ้าวาดวัดท่าสมอนะครับตำบลบางขุดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอสรรคบุรีนะครับเห็นสมควรให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทนะครับผม แล้วก็เสนอแต่งตั้งให้พระสังฆาธิการครับเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลนะครับในเขตการปกครองคณะสงฆ์ภาคหก ครับผมมีจำนวนสี่รูปด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งพระครูอดุลพัฒนโสพลนะครับ เจ้าวาดวัดปทุมตำบลเหมืองหม้ออำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่และเจ้าคณะตำบล เหมืองหม้อนะครับให้เป็น ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเหมืองหม้อ รูปที่สองนะครับพระครูสถิตนันทคุณนะครับ เจ้าวาดวัดดอนมงคล ตำบลดู่พงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านและเจ้าคณะตำบลดู่พงให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลดู่พง รูปที่สามพระครูพิบูลนันทธรรมนะครับเจ้าวาดวัดบำเพ็ญบุญตำบลสวดอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านและรองเจ้าคณะตำบลสวดให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสวด และรูปที่สี่นะครับพระครูอุดมธรรมนันท์นะครับเจ้าวาดวัด พรหมเมืองพรหมเมืองสวรรค์นะครับตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน และเจ้าคณะตำบลพระพุทธบาทให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลพระพุทธบาทเสนอแต่งตั้งพระภาวนาโกศลเถรให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ตามรายงานของพระเทพเวทีเจ้าคณะภาคหกนะครับแจ้งว่าพระพุทธิยามุนีนะครับ วัดพระธาตุผาเงาตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายและรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายไปแล้วนะครับจึงทำให้ ตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายว่างลงนะครับจึงได้ขอเสนอแต่งตั้งพระภาวนาโกศลเถร เจ้าวาดวัดมงคลธรรมยาการามตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เสนอแต่งตั้งพระชยานันทมุนีให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดน่าน จึงได้เสนอขอแต่งตั้งพระชยานันทมุนี วัดพระธาตุแช่แห้งตำบลม่วงติดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเจ้าวาดวัดพระธาตุแช่แห้งและเจ้าคณะอำเภอภูเพียงให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดน่าน เสนอแต่งตั้งพระครูศรีสุทธิคณารักษ์ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดตาก ได้เสนอขอแต่งตั้งพระครูศรีสุทธิคณารักษ์ วัดท่าปุย ตำบลสามเงา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เจ้าวาดวัดท่าปุย และเจ้าคณะอำเภอบ้านตาก ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดตาก เสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดในเขตปกครองภาค สิบแปด นะครับ ดังนี้นะครับ หนึ่ง พระมหาสมชาย วัดทุ่งคา ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เจ้าวาดวัดทุ่งคา และเจ้าคณะอำเภอยี่งอ บาเจาะ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส สอง พระครูสิริพรหมสุนทร วัดพรหมประสิทธิ์ ตำบลบ้านนอก อำเภอ ปะนาเระ จังหวัดปัตตานี เจ้าวาดวัดพรหมสิทธิ์ วัดพรหมประสิทธิ์ และเจ้าคณะอำเภอปะนาเระ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดปัตตานี และได้มีการขอความเห็นชอบนะครับ ปรับปรุงตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆของมหาเถรสมาคมนะครับ ซึ่งก็ มีหลายฝ่ายด้วยกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ คณะกรรมการฝ่ายปกครองนะครับ ประธานกรรมการนะครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยาราม ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการนะครับ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยาราม ตำแหน่งรองประธานกรรมการนะครับ คณะกรรมการฝ่ายศาสนศึกษานะครับ พระพรหมโมลี วัดปากน้ำ เป็นประธานกรรมการ พระพรหมวิสุทธาจารย์ วัดเครือวัน เป็นรองประธานกรรมการ คณะกรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประธานกรรมการ พระพรหมกวี วัดกัลยาณมิตร เป็นรองประธานกรรมการ คณะกรรมการฝ่ายการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพรหมบัณฑิต วัดประยุรวงศาวาส ประธานกรรมการ พระพรหมวิสุทธาจารย์ วัดเครือวัน รองเป็นรองประธานกรรมการ คณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปการ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นประธานกรรมการ พระวิสุทธาธิบดี วัดสุทัศน์เทวราราม เป็นรองประธานกรรมการ คณะกรรมการฝ่ายศึกษาสงเคราะห์ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานกรรมการ พระพรหมจริยานจริยาจารย์ วัดกระพังสุรินทร์ จังหวัดตรัง เป็นรองประธานกรรมการ พร้อมกันนี้นะครับ ก็ได้มี <coughs> การเสนอขอความเห็นชอบกำหนดวันประชุมมหาเถรสมาคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม และเรื่องเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเขาต่อจังหวัดกระบี่นะครับผม <coughs> ได้เสนอแต่งตั้งพระครู วิสิทธสังฆคุณ เจ้าวาดวัดบ้านตัวอย่าง ตำบลเขาเขน อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลเขาต่อ เห็นสมควรให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเขาต่อ เรื่องการสรรหาและเลือกกรรมการที่เป็นพระภิกษุเป็นผู้แทนคณะสงฆ์ในคณะกรรมการสภาการศึกษา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ <coughs> เสนอมหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาเสนอชื่อพระภิกษุจำนวนสองรูปเป็นผู้แทนคณะสงฆ์ในคณะกรรมการสภาการศึกษาเพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งเป็นกรรมการต่อไป หกจุดสาม นะครับ เรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ ก็ได้มีการ <coughs> เสนอขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครพนมธรรมยุตแห่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือ วัดเกาะแก้วอัมพวัน ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ยี่สิบ ตั้งอยู่ที่วัดสนามคลี ในวงเล็บตะวันออก ตำบลสนามคลี อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์จำนวนสองแห่ง คือแห่งที่หนึ่ง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์เป็นแห่งที่แปดสิบสอง ตั้งอยู่ที่วัดบ้านปราสาท ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ สอง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งที่แปดสิบสาม ตั้งอยู่ที่วัดสว่างโพทองวราราม ตำบลทุ่งจันหัน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ และขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำพูนจำนวนสองแห่งด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำพูนแห่งที่สิบ ตั้งอยู่ที่วัดดอยหลังถ้ำ ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน และ แห่งที่สอง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำพูน แต่เป็นแห่งที่สิบเอ็ด ตั้งอยู่ที่วัดปาก ดำ อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน และสำหรับ <coughs> จังหวัดสงขลานะครับ ก็ได้มีการเสนอขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสงขลาจำนวนสามแห่งนะครับ แห่งที่หนึ่งนะครับ แต่เป็นแห่งที่ยี่สิบห้าของจังหวัดนะครับ ตั้งอยู่ที่วัดโคกนาว ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สอง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสงขลาแห่งที่ยี่สิบห้า ตั้งอยู่ที่วัดเลียบ ตำบล คลองหลา อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา และแห่งท้ายสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสงขลาแห่งที่ยี่สิบหก ตั้งอยู่ที่วัดมงคลเทพาราม ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พร้อมกันนี้ก็ได้มีการขอความเห็นชอบกำหนดจัดวันพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามจำนวน สิบสอง ครั้ง